อ่ะเดี๋ยวแม่ไป หอม ต้นหอม อ่ะแม่กำลังไปแม่กำลังไปแป๊บนึง แม่กำลังเปิดประตูแป๊บนึง จ้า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 รู้ว่าหิว พี่เจ้าไม่ขู่น้องลูกพี่ข้าเจ้าครับไม่ขู่น้องครับ แม่แม่กำลังเปิดประตูแป๊บนึง หอมผักบุ้ง ข้าวซอยครับ ครับ โอเคแป๊บนึงครับแป๊บนึงแป๊บนึง ไม่ทำน้องนะครับไม่ทำน้องนะครับ พี่ไม่ตังไม่ทำน้องนะครับ ครับ ครับพี่แจ๊คครับ พี่ข้าวซอย ซอยครับซอย โอเคโอเคแป๊บนึงกินข้าวกัน ทองม้วน โชค ครับครับโชคแป๊บนึงลูก ขาขาโอเคค่ะโอเคข้าวเจ้า ไม่ขู่น้องครับไม่ขู่น้อง โอเคครับ ไม่ขู่น้อง แป๊บนึงนะครับแป๊บนึง ข้าวซอยผักบุ้งต้นหอมอ่ะ ผักบุ้ง โอ้โหมาสายดีดสายดีดมะยมมะยมสายดีด มะยมครับโอ้โหโอ้โหสายดีดครับผักบุ้งค่ะ หอมค่ะแม่ ต้นหอมค่ะ สายดีดสายดีด ได้ทอง ได้ทองน้องอยู่ ทุกที่เลยเนาะ ไม่ยอมไม่ยอมหาแม่หน่อยครับ ไม่ยอมครับไม่ยอม ไม่ยอมไม่สายดีดครับ <laughs> ไม่ยอมสายดีด กินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วน วิตามินก็กินทุกวันบำรุงทุกวันไม่อ้วนไม่ทำน้องไม่ลุมน้องไม่เอาลูกไม่เราไม่ลุมค่ะไม่ลุมไม่ลุมไม่ลุมไม่ทำแบบนั้น ไม่ทำเดี๋ยวกินข้าวกันค่ะเดี๋ยวกินข้าวกัน ทักทายเขาก่อน ทั้งหมดนี้ล้วนเป็นน้องหมาจรทั้งหมดเลยนะคะ อืม คือมีประวัติมาแต่ละที่ ไม่ทะเลาะกันค่ะไม่ทะเลาะ โอเคค่ะโอเคกินข้าวกันกินข้าวกันแล้ว กินข้าวกันแล้วมามามา หน้าตาสลึมสลือกันทุกตัวเลย ไม่ตื่นนอนกัน ค่ะพี่ข้าวซอย โอเค พี่มีตังค่ะ มีตังค่ะ หน้าหด แต่หมด ใจดีมาก ค่ะ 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 ไม่กระโจน ไม่กระโจนค่ะ ไม่กระโจน ไม่กระโจน แม่บอกน้องห้ามกระโจนไง แม่พูดว่าไง แม่บอกน้องหลายครั้งแล้วทองหยอดอ่ะ ชอบกระโจนแม่ แม่เจ็บรู้ไหม ทองหยอด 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 แม่บอกว่าห้ามกระโจน อ่า นั่งเหมือนทองหยิบ ทองหยอด ทองหยอด แม่พูดอะไรฟังหน่อย ห้ามกระโจนแม่ นั่งดีๆ เวลาแม่พูดอะไรไม่ค่อยฟังเลยทองหยอดอ่ะ อ่ะดูดูดู แม้ว่าพี่เขาก็รำคาญ ใช่ไหม ใช่ไหมคะ รำคาญใช่ไหม ไม่เข้าใจนะ ว่าทำอะไรไม่ได้ แต่แต่อ้าปากให้น้องเล็มขี้ฟันให้ใช่ไหม หึ ใช่ไหมครับ แม่เห็นใจนะ แม่เห็นใจพี่มีตังนะ แล้วพี่มีตังใจดี พี่มีตังไม่ทำอะไรน้อง พี่มีตังก็นั่งอ้าปาก ให้น้องๆเล็มขี้ฟันใช่ไหมครับ โอ้ น่ารักจังเลย ตังครับ พี่ตังครับ พี่ตัง เดี๋ยวกินข้าวแล้ว พี่ตัง แฮปปี้หน่อยลูก จะหลับอีกแล้วอ่ะ หึ แม่บอกว่าไงคะ แม่บอกว่าน้องห้ามกระโจนแม่ไงคะ หึ หึ ตัวเล็กเนี่ย แม่บอก อ้า เก่งมากครับ อ้าครับ ทำยังไง อ้า สะกิดได้ถูกต้อง อ่ะ ไม่กระโจน อ่ะ กระโจนอีกแล้ว กระโจนอีกแล้ว นั่งดีๆ หมายความว่าน้องไม่ได้หมายความว่าจะเอาสองขาเกาะแม่ แม่บอกว่าห้ามกระโจน ครับ แปะได้ แต่ห้ามกระโจน เข้าใจไหมครับ ทองม้วน ทองหยิบด้วยเก่งมาก ต้องนั่งแบบเนี้ย ห้ามกระโจนแม่ แม่เจ็บ อืม แม่เจ็บ